แต่มาอบอวลไปด้วยความสุขนะครับสำหรับครอบครัวของตูน อาทิวราห์และก็ภรรยาคนสวยคุณก้อย รัชวิน หลังจากที่ลูกชายคนแรกเนี่ยก็เตรียมจะมาเติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นอีกไม่กี่วันครับก็ใกล้กำหนดคลอดลูกแล้ว งานนี้เพื่อนๆในวงการแฟนคลับ ก็มาลุ้นกัน พร้อมรอเจอหน้าเบบีตัวน้อยแล้วละครับล่าสุดนี้คุณแม่ก้อยเองก็ได้โพสต์ภาพริมทะเลนะครับแล้วก็เขียนข้อความว่าเล่าเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับการย้ายครอบครัวไปใช้ชีวิตที่ภูเก็ต รวมถึงการตัดสินใจลงมาคลอดที่ภูเก็ตครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่คุณแม่ต้องคิดหนักมากไหนจะต้องหาโรงพยาบาลไปฝากครรภ์ใหม่หาคุณหมอที่เราไว้วางใจในการทำคลอดในช่วงตอนอายุครรภ์7 เดือนแล้วบนถิ่นฐานที่ เราก็เพิ่งจะย้ายมาอยู่เหมือนกับต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย ก็ต้องบอกว่ามีการวางแผนชีวิตใหม่ด้วยแต่ว่าหลายๆอย่างก็ทำให้ plan ทุกอย่างที่วางไว้ก็ต้องเปลี่ยนครับถึงแม้ว่าเราทั้งคู่จะมี plan อยากย้ายมาอยู่ภูเก็ตตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ก้อยเองเนี่ยก็ ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ซึ่งคุณก้อยเองนะครับก็ได้เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยนะฮะอย่างทุกๆอย่างเนี่ยย่อมมีเหตุผลและก็ผลของมัน โดยอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับลูกก็จะลืมตาดูโลกแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่คลอดหนูตามธรรมชาติได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะไม่มีอุปสรรคอะไรเลยฝากตัวกับพี่ๆชาวภูเก็ตด้วยนะคะด้านเพื่อนๆในวงการก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันยกใหญ่เลยครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ